เรื่องของการงานการเจรจานะคะหรือนะคะสิ่งที่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์คาดหวังนั้นค่อนข้างที่จะสำเร็จนะเพียงแต่อาจจะติดลงตรงนะคะที่อาจจะมีในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะสร้างความหงุดหงิดใจเล็กๆค่ะให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ได้ค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะจะเสียเงินไปเกี่ยวข้องกับของกินนะคะของฝากของขวัญนะคะและของใช้ต่างๆในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมค่ะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะก็ยังนะคะอยู่ในช่วงที่สดใสค่ะความรักยังราบรื่นนะคะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแต่สำหรับคนโสดที่เกิดวันจันทร์นะคะอาจารย์อยากให้คุณนั้นนะคะพินิจพิจารณาสักนิดหนึ่งถึงคนที่เข้ามาคุยด้วยในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนะคะในเรื่องนะคะของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะคุณอาจจะต้องเหนื่อยนะคะในเรื่องของการคิดนะคะในเรื่องของการวางแผนวางกลยุทธ์นะคะในการงานของคุณนะคะหากคุณนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าขายนะคะการลงทุนนะคะหรือนะคะเกี่ยวข้องนะคะกับการติดต่อสื่อสารนั้นนะคะวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมถือว่าเป็นวันดีค่ะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะใช้เยอะเหลือเกินค่ะการเงินไหลออกอย่างต่อเนื่องนะคะจะต้องพยายามนะคะที่จะมีวินัยในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะต้องนะคะสู้ๆนะคะต้องใช้ความพยายามโดยเฉพาะใครที่เกิดวันอังคารที่ไปแอบรักเขาข้างเดียวนะคะพยายามแสดงความจริงใจและความรักของคุณนั้นจะสุขสมหวังนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมในเรื่องของการงานนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะหรืองานพิเศษนะคะอาจจะเป็นงานพิเศษเร่งด่วนนั้นจะมอบรายได้ให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธและในเรื่องของการเงินนะคะถึงแม้ว่าผู้ที่เกิดวันพุธจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะแต่ก็มีรายจ่ายประปรายเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะของบริวารหรือของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคนรักของผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นอาจจะต้องไปห่างไกลนะคะหรืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันสักเท่าไหร่นะในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนั่นเองต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมในเรื่องของการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะคะยังจะต้องคิดพินิจพิจารณานะคะรวมถึงนะคะยังมีในเรื่องของปัญหาติดขัดปัญหาเดิมๆนะคะมีไว้นะคะเพื่อที่จะให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นขบคิดแล้วก็แก้อยู่เสมอค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสการเงินยังดูเหมือนกับจะมีรายจ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะรายรับไม่เท่าไหร่ค่ะทำให้มีความเครียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่ความรักนะคะสดใสค่ะคนรักให้กำลังใจพูดจาดีใส่กันรวมถึงคนรักนั้นจะมอบโอกาสดีๆนะคะให้กับในเรื่องของการงานให้กับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมด้วยค่ะ ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนะคะในเรื่องของการงานนั้นนะคะต้องระมัดระวังนะคะตรวจสอบนะคะในเรื่องงานให้ดีต้องมีความละเอียดรอบคอบอย่าใจร้อนในเรื่องการงานเดี๋ยวจะมีข้อผิดพลาดค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดใน วันศุกร์นั้นนะคะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงค่ะเกี่ยวข้องกับการควบคุมรายรับรายจ่ายนะคะถึงแม้ว่าจะควบคุมนะคะแต่รายจ่ายก็เตลิดทุกทีไปมีโอกาสนะคะได้รับโชคนะคะหรือเงินที่คาดไม่ถึงในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนั่นเองแต่ในเรื่องของความรักนะคะสดใสมากเป็นพิเศษค่ะคนรักจะเอาอกเอาใจจนออกนอกหน้าและนะคะคนรักนั้นนะคะอาจจะทำให้คุณยิ้มแก้มปริบตลอดทั้งวันนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนะคะในเรื่องการงานนะคะหรือนะคะการทำธุรกิจอย่าใจร้อนอย่าด่วนนะคะพินิจพิจารณาให้ดีนะคะการงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้นใช้เงินน่ากลัวค่ะโดยเฉพาะนะคะใช้เงินเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ดีการเสี่ยงโชคก็ดีหรือซื้อของชิ้นใหญ่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมในเรื่องของความรักนะคะสดใสเป็นพิเศษค่ะแต่นะคะอาจจะนะคะดูเอื่อยๆเฉยๆเกินไปนะเติมดีกรีความหวานสักนิดหนึ่งนะคะเอาใจใส่คนรักให้มากขึ้นและความรักของคุณจะสุขสมหวังค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะประจำวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนะคะในเรื่องของการงานนะคะก็ยังดูแบบเซ็งๆค่ะไม่ดีไม่เสียนะคะออกจะแนวเหนื่อยๆซะมากกว่านะคะสู้ๆนะขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะและสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะดูเหมือนนะคะจะต้องนะคะ จัดระเบียบรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะตอนนี้เงินมันปนเปยุ่งเหยิงกันไปหมดนะคะจนบางทีเนี่ย เราเนี่ยไม่เห็นตัวเลขที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ความรักนะคะหากคุณเป็นคนโสดวันอาทิตย์มีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะจากการกลับไปเยี่ยมบ้านเก่าหรือนะคะการกลับไปทานข้าวหรืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวในวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนั่นเองค่ะ